News and Talk ครับทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับเป็นรายการสดนะครับในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาแน่นอนครับในเรื่องของลิ้นกับฟันเนี่ยก็บอกว่ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างและเช่นเดียวกันครับในเรื่องของอาผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับหน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่แลดูว่าค่อนข้างจะอยู่ใกล้ชิดกันฮะบางครั้งก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบางครั้งก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างวันนี้ผมมีตัวแทนนะครับผู้ที่สะท้อนปัญหาและก็รวมไปถึงปัญหาถึงแนวทางแก้ไขปัญหาและก็มีข่าวดีด้วยสำหรับเรื่องราวของแวดวงของคนใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศจากสำนักงาน ตำรวจแห่งชาตินะครับที่มีประกาศว่ามีการยกเลิกการตั้งด่านชั่วคราวแนวทางจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านประธานเครือข่ายนักรบด่านเถื่อนนะครับท่านอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนซึ่งตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณอาจารย์เกรียงไกรนะฮะ
ครับ
เดินทางบินมาจากหนองบัวลำพูเลย
ขับรถมาครับ
ขับรถมานะฮะนะฮะจริงๆก็จะมาช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าติดภารกิจด่วน
ครับ ครับ ติดภารกิจอยู่ก็เลยไม่สามารถเดินทางมาได้ครับ
นะฮะ นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะฮะเพราะว่าเล็งเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่มันคาบเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนนะครับแล้วก็แลดูว่ามีกระทบกระทั่งกันอยู่เนืองๆฮะอาจารย์ครับพอเราพูดถึงเรื่องของ
ครับ ครับ
ปัญหาของบนท้องถนนเนี่ยสิ่งแรกที่เรามักจะพูดถึงนอกจากการตั้งด่านและรวมไปถึงแนวทางปฏิบัติรวมไปถึงเรื่องของ ถนนหนทางต่างๆเนี่ยอาจารย์อาจารย์คิดว่าปัจจัยรวมทั้งหมดเนี่ยมันมันมันมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆมันมันขึ้นอยู่กับตัวบทกฎหมายที่
ครับ
จริงๆเขียนไว้ดี
ครับ
แต่ผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำมาใช้นำมานำมาปฏิบัติเนี่ยไม่ปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายและก็ระเบียบ
ครับ
โดยเฉพาะการวางตั้งสิ่งของบนบนถนนบนถนนหลวงนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยทางถ้าเกิดทางอธิบดีกรมการขนส่งทางบกถ้า
ครับ ครับ
อธิบดี กรมทางหลวง
ครับ
นะครับได้ให้ความสำคัญ
อืม
การวางตรงไหนวางได้วางไม่ได้เมื่อปล่อยปละละเลยที่ผ่านมามันก็เลยเห็นภาพว่าไปถนนสายใดสายไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยมักจะมีการตั้งวางสิ่งกีดขวางไว้
อืม อืม
วางไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะตั้ง วันมะรืนนี้ก็จะตั้งเพราะไม่ไม่รู้จะเก็บทำไม
ครับ เพื่อเพื่อความสะดวกนะฮะเนี่ยสะดวกเขานะฮะแต่มันกีดขวาง
สะดวกเขา แต่จริงๆนะคือ คือมันกีดขวาง
อ๋อฮะ
แล้วก็ไม่มีการสังคายนาไม่มาไม่มีคนออกมาบอก
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ครับ
สิ่งนี้คุณทำเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ว่าบุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในการเดินทาง
โอ้ฮะฮะ ครับครับ
แต่เมื่อเดินทางไปแล้วก็ไปพบเจอสิ่งกีดขวาง บางวันไม่ได้ตั้ง
ครับ
แต่สิ่งนั้นยังกีดขวางอยู่เราก็ต้องคอยหลบเอาอะครับ
คือถ้าพูด ครับอาจารย์ฮะถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยถนนเนี่ยผู้ที่ดูแลหรือกำกับดูแลเนี่ยก็คือกรมทางหลวง
อธิบดีกรมทางหลวงคือกรมทางหลวงถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะนั่นคือเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่จะเอาเครื่องกรีดขวางหรือเอาอะไรมาตั้งเนี่ยต้องขออนุญาต
จริงๆอะไม่ต้องขออนุญาต
ครับ
คือมันมีข้อตกลงมันมี เอ็ม โอ ยู กันอยู่ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่การตั้งการวางเนี่ยมันจะต้อง
ครับ ครับ ครับ
เป็นกิจลักษณะมันต้องมีกำหนดระยะเวลาเมื่อคุณ
อืม ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วคุณต้องเก็บอะ
อืมครับ
แต่มันก็ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
มันก็เลยสร้างปัญหาให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
บางทีด่านเองเนี่ยมีหลายๆพื้นที่นะอาจารย์นะด่านเองนั้นกลายเป็นอุปสรรคของเส้นทางนะฮะแล้วก็ทำให้มีการเฉี่ยวชนนะฮะแล้วก็บางทีก็ชนด่านเลยก็มีเหมือนกัน
ครับ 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 ใช่ครับ
นะฮะอย่างกรณีนี้อาจารย์มองว่าจุดละหลวมหรือจุดที่ควรจะต้อง บอกถึงลักษณะต่างๆเนี่ยอาจารย์คิดว่าในส่วนของเจ้าที่ของรัฐเองนะฮะทั้งสองส่วนเนี่ยจะต้องทำงานยังไงฮะให้ประชาชนนั้นได้รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่พึ่งในการใช้ถนนหนทางครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆจริงๆไม่ต้องทำอะไรมากนะเพียงแต่ว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบซึ่งเขาเขียนไว้ว่า
ครับ
ในการตั้งเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ต้องมีกลวยกี่กี่กี่อัน
อืม ครับ
ต้องมีป้ายต้องมีป้ายคำว่าหยุดต้องมีป้ายผู้ควบคุมด่าน
ครับ
เขาเขาเขียนไว้หมด
ชัดเจนนะฮะ
แต่เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาบอกว่า โดนรถชนเมื่อวานนี้ป้ายหลุดไปยังไม่ได้ทำ
อืม
ยังไม่ได้ทำแล้วก็มาตั้งทำไมถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมเนี่ย
ครับครับ
ตัวคุณเองเนี่ยพวกคุณยังไม่พร้อมแต่คุณยังมามีหน้ามาจับชาวบ้าน
ครับ อืม
นะโดยเฉพาะเรื่องการต่อภาษี
ครับ
ประจำปีของรถที่ใช้ในราชการ
ครับ อืม
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการปล่อยปละละเลย
ครับ
นะไม่ใส่ใจ
อืม
นอกจากไม่ใส่ใจแล้วยังเอารถเหล่านั้นเนี่ยมายังมีหน้ามาเอารถเหล่านั้นมาจับชาวบ้านอีกอ่ะ มันน่าไหมล่ะครับ
<laughs> ก็ก็เห็นใจนะครับบางทีชาวบ้านที่อาจจะไม่รู้กฎหมายหรือไม่ไม่รู้ขั้นตอนระเบียบข้อกฎหมายเนี่ยก็อาจจะก็เลยกลายเป็นผู้ที่ เข้าสู่โอกาสความเข้าใจนั้นน้อยลงนะฮะอาจารย์มองว่ามันน่าจะมีหน่วยงานที่จะมาชี้แจงนำเรียนแล้วก็สร้างความเข้าใจซึ่งมันอาจจะมีอยู่แล้วนะครับแต่บางทีชาวบ้านอาจจะไม่ทราบว่าควรจะไปหาแหล่งข้อมูลอย่างไรยกเว้น
ครับ
Google เนี่ยนะครับอาจารย์มองว่ามันควรจะต้องมีหน่วยในเชิงรุกอย่างไรบ้างครับทั้งทั้งเจ้าที่ตำรวจแล้วก็กรมทางหลวงเองครับ
ครับ จริงๆเนี่ย รางวัลส่วนแบ่งค่าปรับอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยจริงๆน่าจะเอามาเอามารณรงค์ในสิ่งเหล่านี้
อ๋อ ครับครับ
นะเอามารณในเอามารณรงค์เรื่องการทำป้ายทำอุปกรณ์ช่วยชีพอุปกรณ์กู้ชีพอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
การประสบภัยบนถนน
เห็นบอกว่ารางวัลนำจับเนี่ยถ้าแบ่งเป็นตัวเลขนะฮะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยเขาบอกว่าแบ่งในส่วนของการรางวัลจับคือ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมีท้องที่ด้วยนะหมายถึงว่าในพื้นที่ในในพื้นที่นั้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แบ่งออกมาแล้วเนี่ยมันน่าจะมีมีตัวเลขที่มากพอที่จะเป็นการที่เสริมสร้างความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับว่าไอ้ส่วนแบ่งเนี่ยมันไปไหนฮะ
ส่วนส่วนอ้าวมันเข้ากระเป๋าตำรวจดิ มันจะไปไหนมันก็เข้ากระเป๋าตำรวจเพราะว่าตำรวจเนี่ยจริงๆอ่ะตอนนี้พวกผมกำลังทำอยู่สิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือไปตรวจสอบณจุดที่คุณตั้งด่าน
ครับ ครับ
อย่างที่เทศบาลเนี่ย
อืม
เทศบาลถ้าตั้งที่เทศบาลรายได้มันต้องเข้าเทศบาลปรากฏว่าปล่อยปละละเลย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่นำส่งรายได้ให้แก่เทศบาลให้แก่อบต
ครับ
เหล่านี้คือสิ่งที่พวกเรากำลังจะตรวจสอบอยู่กลายเป็นว่ากลุ่มของพวกผมนี่กลายเป็นว่าเป็นคนเป็นคนพาลเป็นคนหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆไม่ใช่
อือฮึ
พวกเราต้องการสิทธิและเสรีภาพของพวกเรากลับคืนมา
พูดถึงกลุ่มนิดหนึ่งอาจารย์ครับหลายคนอาจจะติดตาม กลุ่มเพจนักรบด่านเถื่อนอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าผมพูดถึงเรื่องของวิธีการหรืออุดมการณ์เนี่ยในช่วงต้นอาจารย์ช่วยพูดถึงแนวทางการทำงานของนักรบด่านเถื่อนมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับแล้วก็มันมีประโยชน์มาเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนอย่างไรบ้างครับ
ครับ จริงๆเนี่ยสิ่งที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาของคำว่านักรบด่านเถื่อนจริงๆเรา เราเป็นเพียง เป็นเพียงประชาชนคนหาเช้ากินค่ำที่ใช้รถใช้ถนนที่
อืม
เดินทางไปไหนก็ประสบพบเจอกับเรื่องด่าน
ครับ ครับ
ตัวผมเองเนี่ยเหตุเกิดเมื่อประมาณวันที่สามสิบกันยายนเมื่อสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
ครับ
ก็ก็ไปประสบเจอด่าน ไม้อัดอยู่ที่อุดรธานี
อ๋อครับผมยังจำ
นั่นแหละจึงเป็นที่มาจริงๆเนี่ย
ผม ผมจำคลิปนั้นได้
เมื่อก่อนใช้ชื่อว่าคัดค้านการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้อง
อืม
เมื่อคัดค้านการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้อง ต่อมามันมัน มีเครือข่ายขยายตัวมากขึ้น
ครับ
เพื่อ เป็นขวัญและกำลังใจ
ครับ
เลยสถาปนาขึ้นมาเลยว่า
ฮะ
นักรบด่านเถื่อน ถ้าด่านที่ถูกต้องสิ่งที่ไหนที่ถูกต้องตามกฎหมายพวกคุณทำได้ทำไปเราไม่เคยเราไม่เคยไปละลานในสิ่งที่ถูกต้องแต่เราต้องการสิทธิและเสรีภาพของเรากลับคืนมาในส่วนที่คุณทำและไม่ถูกต้อง
<laughs> ครับ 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 ก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษถูกไหมอาจารย์
ที่ที่ผมมองมันเป็นอย่างนั้นแต่อีกส่วนหนึ่งที่เขามองเนี่ยไอ้พวกเห็บหมาหมอโทษนะ
ครับ
เห็บหมาเขามองอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
<laughs> อีกแบบหนึ่งนะฮะ
เขามองว่าพวกผมเนี่ยเป็นคนก่อกวน
ครับ
นี่ต้องขอบคุณท่านท่านผบตรที่ให้ความสำคัญเพราะเรื่องนี้นะเราต่อสู้มาตลอดระยะเวลาสี่ปี
อ๋อ ครับ อืม
ไม่เคยประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่ประสบความสำเร็จในการนำภาพนำคลิปต่างๆเอามาลงผ่านโลกโซเชียล
ครับ อืมครับครับ
ต้องให้ประชาชนคนดูเนี่ยตัดสินว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยถูกต้องหรือไม่
แต่จริงๆมันก็ยังมีข้อห้ามอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เราต้องนำเรียนตรงๆว่าท่านผบตรท่านใหม่ล่าสุดนะท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยท่านก็ออกมาประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกด่านนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าได้มีการยกเลิกแบบ
ครับ ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นการยกเลิกแบบชั่วคราวหรือเฉพาะจุดอันนั้นก็สุดแท้แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือ เรื่องของประชาชน
ครับ
นะฮะคือถ้าให้สิทธิ์เนี่ยหรือออกเป็นกฎหมายให้สิทธิ์กับประชาชนในเรื่องของการเขาเรียกฮะใช้โทรศัพท์ในการถ่ายถ่ายทอดสดอะไรก็สุดท้ายแล้วแต่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดเหมือนกันนะอาจารย์
แต่จริงๆนะครับสิ่งไหนที่กฎหมายกฎกฎหมายไม่ได้ห้ามสิ่งไหนที่กฎหมายไม่ได้ห้ามไม่ได้เขียนว่าเป็นความผิดอันนั้นสามารถกระทำได้
กฎหมายยังห้ามอยู่นะอาจารย์ ครับ
การถ่ายนี่ไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์
ครับ
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
มีเพียงตำรวจโง่ๆบางคนเท่านั้นที่ยังไปใส่ใจกับคำเหล่านั้นเพราะว่ารับไม่ได้ตัวเองอาจจะทำผิดหรือตัวเองอาจจะไม่ได้รับอนุญาตจากนาย
อืม ครับอืม
แต่จริงๆการถ่ายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่
ครับ
มันสามารถทำได้
อืม
ผบตรคนเก่าท่านจักรทิพย์เนี่ยท่านท่านยังบอกเลยว่าสามารถทำได้พวกเราก็ทำแต่ต่อมาเนี่ยมันเกิดปัญหาว่าสิ่งที่เราทำน่ะ
ครับ อืม
มันอาจจะไปล้ำเส้นของเขาอาจจะมากเกินไป
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องรู้สิทธิ์เราเขาก็ต้องอยู่ในขอบเขตของคือไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
ถ้ายอมรับสิ่งนี้ได้ ต้องขอบคุณทางท่านผบตร
ครับ
ที่สิ่งที่ท่านนำมาผมถือว่าเป็น new normal
หมายถึงว่าท่านใหม่นะฮะ
ไม่ใช่ชีวิตใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ชีวิตใหม่นะผม
ครับ
นี่การเปลี่ยนแปลงที่ในรูปแบบใหม่
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ท่านมาดำรงตำแหน่งถ้าท่านไม่ทำช่วงแรกเนี่ย
ครับ อ๋อฮะ
ต่อไปท่านจะทำยากมากจะเกิดกระแสต่อต้านแต่เมื่อมาแล้วพบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าทำเถอะตัวของกลุ่มของนักรบด่านเถื่อนเองของพวกเราเนี่ยพร้อมจะเป็นกำลังใจแล้วพร้อมจะเป็นมดงานพร้อมจะเป็นหูเป็นตาสอดส่องในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม ครับ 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 อืม
ด้วยจิตอาสาอีกด้วยนะครับ
ครับครับผมฟังดูแล้วเนี่ยในส่วนของการทำงานของตัวอาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนเองเนี่ยก็ทุ่มเทนะฮะไม่มีค่าตัวไม่มีเป็นเรื่องจิตอาสาทั้งสิ้น
ครับ
แล้วก็มีลูกเพจลูกทีมอะไรเยอะมากนะครับ
ครับ
ฝากถึงลูกเพจของทางนักรบด่านเถื่อนด้วยนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูตอนนี้ได้อาจารย์บอกว่าในในในห้องส่งของเราเนี่ยมันเนื่องจากว่ามีระบบเทคโนโลยีเยอะ
ครับ
ก็เลยทำให้สัญญาณการถ่ายทอดสดนั้นอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่คุณสามารถเข้าไปใน
ครับ
Google นะครับแล้วก็เขียนคำว่าดูทีวีออนไลน์นะ NBT ก็สามารถช่วยแชร์ให้อาจารย์ได้ด้วยในตอนนี้นะไปถึงลูกเพจที่ดูอยู่ในตอนนี้วันนี้พอจะบอกได้ไหมฮะลูกเพจของอาจารย์เนี่ยเป็นสิบสิบล้านคนนะฮะที่ดูเรา
ครับ ครับ
นะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ลูกเพจแนวร่วมแนวคิดต่างๆมันมาได้ยังไงเยอะแยะขนาดนี้
มันเกิดจากความกดดันเกิดจากการถูกกระทำ
ครับ ครับ
วันนี้ผมมาอย่างวันนี้มาต้องมาขอบคุณทางท่านผบตร ท่านพลตำรวจเอก
สุวัสดิ์
สุวัฒน์แจ้งยอดสุขเป็นอย่างสูงที่ท่าน
ครับ อืม
ได้กรุณา มันมันเป็นสิ่งที่ลำบากมากนะในช่วงเปลี่ยนผ่าน
อืม
มันช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยถ้าเกิดกระทำได้สำเร็จมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีในส่วนที่ดีอยู่แล้วก็ทำไป
ครับ อืม
ในส่วนที่ไม่ดี
ครับ
มีสิ่งใดบ้างที่ท่านต้องการข้อมูลส่วนใดเราพร้อมที่จะเป็นมดงาน
ครับ
นำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขโปร่งใสตรวจสอบได้
ครับ หลายคนตั้งคำถามอาจารย์ฮะว่าเวลาเวลาทะเลาะกันตรงริมถนนตรงด่านนะมันเหมือนกับอีกคนหนึ่งถือกฎหมายฉบับหนึ่งอีกคนถือกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งมันไม่ตรงครับอีกฝั่งหนึ่งก็มั่นใจในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติอีกฝั่งหนึ่งก็มั่นใจว่าสิทธิพึงมีพึงได้อาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมผมผมมองว่าจริงๆเนี่ยมันไม่กฎหมายมันฉบับเดียวนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่ามีอคติ
อ๋อฮะ
เมื่อตำรวจมีอคติต่อ
ครับ
ต่อประชาชนสิ่งที่พบเห็นจึงเกิดขึ้น
อืม
จึงเห็นภาพต่างๆภาพที่ตำรวจเนี่ยนอกจากฝ่าฝืนคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเช่นการใช้วาจาที่ดูถูกเหยียดหยาม
ดู
กระทำทุกอย่างเพื่อ
ดูหมิ่นดูแคลนนะฮะ
คือ คือเขามองว่าประชาชนผิดแล้วอะผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะจึงเป็นที่มาของการต่อสู้จึงเป็นที่มาของการที่จะต้อง
อืม อืม ครับ
บันทึกภาพบันทึกคลิปเพื่อจะให้มีหลักฐานป้องกันตัวเองไม่มีอะไรเลยแต่ตำรวจรับไม่ได้จะเป็นจะตายสังเกตไหมครับว่าเวลาเวลาที่เจอเจอกล้องเนี่ยตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะตาย
ครับ ครับ
เออออกมาดิ้นออกมา
ฮะฮะ
นั่นแหละคือภาพที่สิ่งที่พวกพวกเราต้องการเห็นณณณวันนี้คือ
ครับ
ต้องการมาช่วยเหลืองานของท่านผบตร
ครับ
แรงเสียดทานที่มีต่อ ผู้ใต้บังคับบัญชานี่ค่อนข้างจะสูงมากเนื่องจากว่าสิ่งที่ท่านสั่งนะ
ครับ อืม
ให้หยุดให้ยกเลิกชั่วคราวนะ
ครับ
มันเป็นเส้นเลือดใหญ่
อ๋อฮะ
มันเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่เอามาเลี้ยงครอบครัวของตำรวจเหล่านั้น
ครับ ครับ
ถ้าท่านก้าวข้ามตรงนี้
ครับ
สิ่งดีๆอย่าลืมว่าสิ่งดีๆที่จะมีกลับมาเนี่ยเรามองไม่ออกหรอกว่ามันจะมีสิ่งดีๆอาจจะมีรายได้มากกว่านี้ก็ได้นะ
อืม ครับ นะก็เป็นได้
ครับ
นะฮะเอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกำลังเข้มข้นเลยนะฮะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฝากถึงลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับสำหรับลูกเพจของนักรบด่านเถื่อนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาว่ากันต่อครับ
สามขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หนึ่ง ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านพร้อมเตรียมหลักฐานการแสดงตนตรวจสอบรายชื่อวัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่หากอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วเข้าหน่วยเลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตนถอดหน้ากากเพื่อแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตรล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งรับบัตรเลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนนหย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรด้วยตัวเอง สาม ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้งสำหรับบุคคลที่มีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศากกต.จัดที่ลงคะแนนพิเศษไว้ให้โดยมอบหลักฐานแสดงตนให้กับเจ้าหน้าที่เราไปที่นั่งพักรอกรรมการประจำหน่วยจะดำเนินการเรื่องการแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งให้เพื่อให้เสร็จลงคะแนนและหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองหลังลงคะแนนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช้สิทธิ์อย่างมั่นใจด้วยมาตรฐานการรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากกกต.
นิตยสาร Corporate Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Corporate Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
เชียงใหม่ทอล์กทอล์กทุกเรื่องราวข่าวสารล้านนาสู่สายตาชาวโลก อีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการนำเสนอเรื่องราวความเป็นล้านนา ศิลปะวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน ให้ชาวโลกได้รับรู้ผ่านหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์กภาคภาษาอังกฤษ วางแผงทุกๆ สิบห้า วัน ทั่วเชียงใหม่และเมืองท่องเที่ยวทั่วไทย หนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์ก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า และ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า หรือติดตามเรื่องราวได้ทาง เฟซบุ๊ก เชียงใหม่ทอล์ก
สินค้าหัตถกรรมฝีมือคนไทย สินค้างานฝีมือ ความเป็นล้านนาที่ทรงคุณค่าแห่งการอนุรักษ์ และส่งเสริมให้อยู่คู่คนไทยตราบนิรันดร์ วิถีคิด วิถีไทย งานศิลปะประณีตบรรจงต่างๆ สนใจติดต่อ น้องคีน สินค้าหัตถกรรมเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก แปด หก เก้า เฟซบุ๊ก น้องคีน สินค้าหัตถกรรมเชียงใหม่
สถาบันอบรม รัชตะอาคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด
เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากเรา รัชตะสมรชินกร ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ ขอบคุณนะครับ